สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา นะครับ ก็ มีข่าวข่าว ก็มาเล่ากันฟังเท้าฟาร์มเดิม นะครับ อุ๋งอิ๋ง มาร้องเพลงนี่ไม่ได้มาแข่งกับใครนะครับ ที่ บางคนไปคอมเมนต์ไปว่าไปเปรียบเทียบ อุ๋งอิ๋งกับคนนู้นคนนี้นะครับ ขนาดไม่สบายก็ยังว่าร้องเสียงลังเสียงไหล นะครับ ก็จะขอบอกไว้ให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับว่า อุ๋งอิ๋งเข้ามาร้องเพลงนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะโด่งจะดังแบบนี้ นะครับ ไม่คิดว่าจะโด่งจะดังแบบนี้ นะครับ มันเวลามันสั้น นะครับ ดังไว นะครับ อุ๋งอิ๋งเพียงแต่คิดว่าจะมาหาเงิน ช่วยพ่อแม่ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่เคยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ ไม่ได้เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเลย แม้นว่าจะดังแล้ว ก็ยังทำตัว เหมือนเดิม นะครับ เหมือนเดิม เมื่อก่อนเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ก็เป็นแบบนั้น นะครับ ทุกคนเห็น ที่ได้ดูกันยิ่ง เอฟ ซี รุ่นเก่าๆ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ใหม่ๆ ทุกคนเห็นนะครับ ว่าการกระทำของน้องเขาเป็นแบบไหนนะครับ ไม่เคยว่าร้ายใคร นะครับ เอ่อ ใครว่ามาก็เก็บเอาไว้ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ เมื่อก่อนก็ เข้ามาใหม่ๆ ก็มีคนคนคอมเมนต์ ไม่ดี ก็นั่งกอดกับแม่ร้องไห้ ทำไมเขาต้องว่าหนูแบบนี้ด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวนี้ มีภูมิคุ้มกัน เยอะแยะพ่อแม่ เอฟ ซี ให้กำลังใจ นะครับ แล้วก็เรียนรู้อะไรได้หลายๆอย่าง ทั้งบอสโจสอนทั้งเพื่อน พี่ป้าน้าอาคนในวงช่วยกันสอนช่วยกันแนะ ตอนนี้อุ๋งอิ๋งก็ไม่เคย ไป ดูคอมเมนต์ไอ้ที่ว่าเขาว่าไม่ดีไม่ดีนะครับ ก็พยายามก้าวผ่านมาได้นะครับ พยายามก้าวผ่าน แต่ก็ยังมีคนไปคอมเมนต์ไปว่าอะไรน้องไปเปรียบเทียบกับน้องกับคนนู้นคนนี้อีกนะครับ ไม่เว้นแต่ละวันนะครับ ไม่เว้นแต่ละวัน ก็ยังดีที่ว่าน้องเขา ยังมีจิตใจเข้มแข็งนะครับเออ น้องก้มหน้าก้มตา นะครับ ทำงานที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับคุณดูดิเห็นไหม คืนคืนเนี่ยร้องเพลงต้องกี่เพลงกันนะเห็นไหม กว่าจะเลิกกว่าจะอะไรนะครับ น้องเขามีมุมานะนะครับ ยามว่างก็ ไปทำบุญทำทานนะครับเออไปทำบุญทำทาน มีเงินก็ช่วยเหลือคนโน้นคนนี้ นะครับ เราเห็นมาตลอดตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่น้องเข้ามาเลยนะครับ ได้พวงมาลัยมา ก็แบ่งให้คนโน้นคนนี้ นะครับนักดนตรี นะครับแดนเซอร์ นะครับ พี่ๆคอนวอย เราเห็นชินตาแล้วการกระทำของอุ๋งอิ๋ง ชินตาเลย เขาทำอยู่มาเรื่อยๆนะครับ เขาทำมาเรื่อยๆโดยที่ว่าไม่ต้องให้ใครบอกนะครับเออพระรามีเขาก็ หยิบยื่นให้คนโน้นคนนี้ เหมา ก๋วยเตี๋ยวเหมาอะไรกับเครื่องกับข้าวเลี้ยงกันอะไรกันนะครับเออซื้อนู่นซื้อนี่มาเลี้ยงกัน อุ๋งอิ๋งทำประจำ อุ๋งอิ๋งทำประจำ แล้วก็ มี เอฟ ซี ใหม่ๆเข้ามาประจำทุกวี่ทุกวัน ให้การสนับสนุนอุ๋งอิ๋งทำไมเขาถึงได้รักและเอ็นดูอุ๋งอิ๋งทำไมถึงได้มี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะการกระทำของตัวของน้องเขานะ น้องก็ทำดี เขารัก เอฟ ซี เขารักพ่อพ่อแม่แม่ บ้านฮัก นะครับ อุ๋งอิ๋งให้ความ รักและนับถือทุกคนนะครับเออ ทุกคนเขาได้ดูได้อะไรเขาก็เลยติดตามแล้วเขาก็เห็นพฤติกรรม ที่การกระทำอุ๋งอิ๋งที่ว่าทำดีเป็นตัวอย่างให้นุ่งๆน้องๆนะครับเออ ทุกคนก็ถึงได้เอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็นตัวอย่างที่ดี หลายหลายคนเด็กรุ่นใหม่ นะครับที่เขาเอาอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง เราก็ดีใจไปด้วย นะครับว่าเออ การกระทำของอุ๋งอิ๋งมันเป็น เป็นอะไรที่ว่าให้คนรุ่นหลังหรือเด็กๆรุ่นน้องของ อุ๋งอิ๋งหรืออะไรเนี่ยเห็นพี่เขาทำแบบนี้พยายามจะหาเงินหาทองช่วยพ่อแม่ นะครับไม่ได้คิดว่าตัวเองมันจะโด่งจะดังแบบนี้ นะครับแต่ก็มีผู้ หลายหลายคนหลายหลายคอมเมนต์ แซะได้ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมาเลย ไม่รู้ว่าอิจฉาตาร้อนหรือยังไง นะครับ ว่ามาเรื่อยเปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้มา มาคอมเมนต์ว่า เอาไปเปรียบเทียบกันมั่งอะไรกันมั่ง นะครับเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนในองค์กร นะครับ เราอยู่องค์กรเดียวกันเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันนะครับเออ เรารักกันรุ่นน้องก็นับถือรุ่นพี่นะครับรุ่นพี่ก็เอ็นดูรุ่นน้องนี่ นี่นี่นี่ รุ่นน้องทำอะไรไม่ถูกไม่ควรก็แนะนำกันนั่นมันถึงจะเป็นองค์กรที่ดี นะครับเออ เราไม่ได้ว่าองค์กรองค์กรเขาดีนะครับแต่การกระทำของบางบางคนหรือว่า ใครที่ว่าไปติดตามอุ๋งอิ๋งนะไปถ่ายไปทำแล้วก็มาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ มันเป็น จะเหมารวมอย่าเหมารวมนะครับว่าเออคนนู้นคนนี้ไม่ดีอะไร แล้วการคอมเมนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับการคอมเมนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าเราต้องดูตั้งแต่แรกเลยว่าน้องเขาปฏิบัติตัวมายังไงนะครับเราให้ความเป็นธรรมนะเราให้ความเป็นธรรม แล้วก็ เอฟ ซี ที่สนับสนุนคนนู้นคนนี้ในองค์กร นะ ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณจะเป็น เอฟ ซี ของใครกันแล้วแต่นะครับเออ เราก็ไม่สมควรมา ว่าอีกคนหนึ่งมาแซะอีกคนหนึ่งมาบูลลี่อีกคนหนึ่งนะครับเออ เราก็ รักรักกัน รักใคร่กันไหนๆก็อยู่องค์กรเดียวกัน ถึงใครจะชอบใครยังไงแล้วก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล นะครับส่วนบุคคล นะครับ การกระทำเขาจะเห็นเองนะครับเขาจะเห็นเอง ดูสิน้องเขาสู้ชีวิตนะครับ วันๆแทบจะไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย ฝนตกฟ้าร้องอะไรก็ร้องไปเปียกฝนเปียกฟ้ามั่งโดนละอองมั่งนะครับเออ มันก็โดนกันหลายๆคนนะครับ เออ มันก็อาจจะเจ็บป่วยไข้ไม่สบายมั่ง ร้องก็ไม่เต็มที่มั่งเราก็ต้องให้อภัยมั่งนะน้องก็ฝืนพยายามฝืนทุกคนก็พยายามกันทุกคนนะครับ ในองค์กรหรือในสาวน้อย เราก็ยินดี ที่เห็นเขารัก และเอ็นดูซึ่งกันและกันเรายินดีเราประทับใจทุกคนนะพี่รักน้องน้องนับถือพี่นะครับ เอ่อเด็กนับถือผู้อาวุโสนะ ดูน้องอุ๋งอิ๋งเห็นไหม เขามาถ่ายรูปก็ยกมือไหว้หวัดดีเขานะครับ เออนั่นเขามาขอถ่ายรูปนะ หวัดดีขอบคุณค่ะนั่นดูสิ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นี่ขอขอพูดนิดหนึ่งนะครับมันก็ การที่ว่าจะให้ รางวี่รางวัลจับไม้จับมือนะครับขอร้องนิดหนึ่ง อย่าเท่าไปกระชากลากถูหรือว่าดึงเดี๋ยวน้องมันจะตกเวทีมานะครับเออ มันเคยมีตัวอย่างหลายหลายคนนะครับ ทั้งหยิกทั้งควรทั้งกระชากนะครับเออ น้องเขาเป็นเด็กยังเป็นเด็ก เออถ้าเป็นยังรุ่นใหญ่ๆนี่โอ้โห เคยไปดูคลิปเห็นไหม ไม้ในมือนี่ ล่อหัวเลยโป๊กเลยเออนั่นรุ่นใหญ่เขาทัน นะครับแต่น้องเขามีจิตใจที่ดีงามแล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้ว่าก็มีแต่คนรอบข้างเขาช่วยพูดช่วยว่า นะครับว่าเออ จับไม้จับมือก็น้องก็ให้จับดีๆนะครับเออน้องก็ให้จับดีๆนะครับให้ถ่ายรูปให้น้องก็ถ่าย แต่ก็ขอความเห็นใจสักหน่อยหนึ่งว่าเออการกระทำอะ กล้องทุกตัวเขาไปซูมไปที่คุณนะการกระทำ แล้วคุณจะเสียหายนะครับเออ แล้วคุณจะเสียหาย แล้วการคอมเมนต์อีกอย่างหนึ่ง ทุกคนเขาจะซูมเพราะ เอฟ ซี ทุกคนเขาได้อ่านได้อะไรเนี่ยบางคนเขาก็จะแคปมาไว้ดู แล้วเขาก็จะตามไปดูว่าเออใครมั่ง ที่คอมเมนต์แบบนี้ มายุแย่แบบนี้นะครับเออ มันเป็นแบบนั้น นะครับ น้องเขาไม่ได้ว่า จะมาแข่งกับใครเลยนะครับเออน้องไม่ได้คิดว่าจะมาแข่งกับใคร นะครับ แล้วไม่คิดว่าจะสูงจะส่งกว่าใครนะครับ น้องมาร้องเพลงเพื่อ หาเงินหาทองแต่มันดัง คนมันมีดวงวาสนา นะครับมีวาสนา มันก็เกิดดังขึ้นมาแล้วอุ๋งอิ๋งนี่ก็เป็นแม่เหล็กดึงดูด เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคนหนึ่งพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นแม่เหล็กดึงดูดให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ทุกคนรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้นขึ้นทุกคนมาติดตามเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ เออ เราก็ดีใจแล้วแต่ละคนมาเห็นมาการกระทำของน้อง เขาก็ชื่นชมชื่นชอบนะครับเออ เขาก็ชื่นชมชื่นชอบนะครับ ว่าเออน้องเป็นเด็กน่ารัก ตอนอยู่บนเวที ก็สง่างาม เล่นตามบท นะครับที่ได้รับไว้เป็นนักร้องนะครับร้อง สะกดคนดู นะครับแต่เวลาลงเวทีนะครับ ลงเวทีน้องเขาก็ถอดหัวโขนออกกันเล่นกัน หัวเราะชอกันซิกนะครับเออได้เห็นไหม น้องเขามีความสุขนะแย่คนนู้นแย่คนนี้ นะครับ คุณดูสังเกตไหมว่า อยู่หลังเวที กับบนเวทีนะมันผิดกันนะครับเออ สมัยก่อนนี่น้องโอ้ยร้องหาลูกโป่งร้องหาตุ๊กตา สมัยเด็กๆน้องเขาไม่ได้เล่นนะครับเออไม่ใช่ไม่ได้เล่นไม่เคยได้เล่นนะครับห้างก็ไม่เคยได้ไปนะครับเพื่อนก็มีน้อย นะครับเออ ตอนนี้เด่นดังแล้วก็ทุกคนก็รู้จัก เอฟ ซี ก็เยอะแยะอุ๋งอิ๋งก็มีความภูมิใจ นะครับไปไหนมาไหนก็พยายามจะเออ เอฟ ซี ทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ขอถ่ายรูปพี่ๆน้องๆขอถ่ายรูปอุ๋งอิ๋งก็ให้ถ่ายรูปให้อะไร นะครับ เออ ไม่สบายก็อย่าพยายามขึ้นร้องเพลงให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ บางคนก็ติว่าเสียงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเอออุ๋งอิ๋งก็ฝึกร้องฝึกรำ นะครับว่ารำไม่เป็น ว่าร้องไม่เป็นนะครับอุ๋งอิ๋งก็ฝึกนะครับ เด็กขนาดนี้นะครับ ลำนิดๆขยับหน่อยๆก็มีความน่ารักมีความสวยงามอยู่ในตัวแล้วนะครับเออ ไม่ต้องไปมากไปมาย นะครับ มันก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆสอนมาเองการเวลา มันจะช่วยช่วยสอน มาเองนะครับเออ อุ๋งอิ๋งเขาขยับนิดขยับหน่อยมันก็น่าก็ดูสิขนาดกระโปรงสั้นๆนะ กระโปรงสั้นเขาก็ว่าพอดีแล้วแต่ครั้นี้อุ๋งอิ๋งก็ไปบอกเขานะ เออว่ากระโปรงมันสั้นไปหน่อยเออให้พี่ให้ว่าให้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเออนี่ดูสิครับใช่ไหมเด็กมันใส่ซื่อ นะครับเออเห็นกระโปรงมันสั้นนุ่งแล้วมันแลสั้นไปหน่อยก็บอกว่าเออ ให้กระโปรงยาวอีกหน่อยหนึ่งนะเห็นไหม ไม่ต้องไปแต่งตัวอะไรมากมาย ดูสวยงามให้มีสง่าราศี เต้นพอ งาม นะครับ ลำพองาม ร้องก็ฝึกร้องฝึกลำ อยู่ตลอด นะครับ ยามว่าง ก็วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับดิเรก Channel ด้วยครับ ฝาก เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ